สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ อะไรสักคนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมน่าจะมาจับ playlist เราพวกคนที่สวยนะครับ มาตัวแรก โอ้ ตัวแรกก็ โอเค โอ้อันนี้ก็ไป โอ้ ผมเนี่ยอ๋อโอลิเวอร์ จริงๆผมเป็นผู้ชาย โอลิเวอร์เป็นผู้ชายก็ โอลิเวอร์ก็ไม่ต้องเอาโอลิเวอร์ โอเค อลิส อลิส โอ้อลิสก็สวยนะครับ เพราะว่าผม น่าจะชอบ ชอบ วิซาชอบวิซาชอบเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ไป สวย มิสเซอร์เคิล ผมไม่ชอบมิสเซอร์เคิลนะครับ เพราะว่า มีคลิปหนึ่งแบบว่าใส่แว่นนะครับผมก็ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe มีกำลังใจครับ แค่ก็อันนี้ไม่เอา อันนี้ วิพวิสพาวเวอร์นะครับ ซึ่งก็สุเหมือนกันเพราะว่าเธอน่าจะเป็นครูสอน ภาษาจีน โอ้ตอนนี้ แอปปี้ไม่เอาแอปปี้แอปปี้เป็นเพศชายนะครับ ก็ไอ้นี่ก็วิสพาวเวอร์ทำมีสองคนเนี่ย ก็ไป บับเบิลบับเบิลเป็นเพศชาย เพศชายนะครับ ซิปเป็นเพศหญิงนะครับ ผมก็ชอบซิปอยู่มั้ง โอเคไปไป โดยตอบนี้ตัวตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนผู้หญิงนะ ซึ่งเอาไป คนนี้ก็สวยเหมือน สวยแบบเนี้ย ไป โอเคตัวนี้มาเธอนี่ก็เป็นเพศหญิงนะครับ ซึ่งเราจะดูจากวิกิว่าเธอเป็นเพศหญิงนะครับ โอ้ เพศหญิงก็อร่อย ตัวนี้ก็เป็นเพศหญิงนะครับ เพราะว่าผมดูจากวิกิ เดี๋ยว โอ้ย เธอคนนี้เหรอ สวยสวยเฉยๆนะครับ ก็นี่เองนี่ก็ ไม่สวยนะครับ โอเค ไอตัวนี้มันเพศเป็น เพศชายหรือว่าเพศหญิงนะครับ น่าจะเป็นเพศชายนะครับ ทุกคนฝากคอมเมนต์ก่อน อันนี้เพศชาย อันนี้ไม่รู้ โอเค ก็แมวตัวนี้ก็เป็นเพศ เจ้าหญิงเป็นเพศหญิงนะครับ ซึ่งเราจะดูเป็นสวยเฉยๆเนาะ ก็นี่ไป ตัวนี้เป็นเพศหญิงนะ เอาแต่ตัวละครเพศหญิงไม่ใช่ตัวละครเพศชาย เพศชายก็หายาก เพศหญิงโอ้เพศหญิง เพศหญิงเพศหญิงอยู่นี่เอาคนเพศหญิง เพศหญิงเอาเพศหญิงไปสวยเฉยๆ นะครับ โอ้ยตัวเนี้ย ไป สวยสวยมาก โอ้ย ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ไอ้ตัวนี้เพศชาย ก็ไอ้ตัวนี้มันเป็นเพศอะไรไม่รู้ โอ้ยค้างอีก เดี๋ยวหายไปไหน โอ้ตัวนี้โอเคไปอยู่ทั้งเพื่อนเลยไปอยู่ด้วยกันเลยเพื่อนอ่ะ ก็เพลงนี้วันนี้ก็หมดไปแล้วครับใครอยากให้ผมทำคลิปก็ฝาก คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย